ร้านรับปะยางข้างทางจังหวัดปทุมธานีโชคร้ายถูกรถสิบล้อเสียหลักพุ่งชนขณะหักหลบรถตัดหน้าทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเจ็บอีกสามคาดต้นเหตุเกิดจากเบรกแตก พบกากของเสียสีดำกระจายเกลื่อนชายหาดอ่าวไทยบริเวณพื้นที่อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาขณะที่เกษตรกรเตรียมยื่นหนังสือให้ผู้ว่าเร่งแก้ไขหวั่นทะเลเป็นพิษทำให้กุ้งตายได้ ครอบครัวแพนเค้กยังเงียบด้านตำรวจจ่อสอบพฤติกรรมพัตเตอร์น้องชายในไส้เพิ่มส่อเจตนาลักทรัพย์หรือไม่ขณะที่แม่ปัดข่าวลือยันแค่เป็นเรื่องความเข้าใจผิดเท่านั้น กลุ่มนักอนุรักษ์เกาะลิบงจังหวัดตรังลงสำรวจจำนวนพยูนในทะเลพบมีจำนวนลดลงเป็นอย่างมากเชื่อต้นเหตุจากฝีมือมนุษย์หลังกระแสข่าวจับทำยาโดปส่งขายต่างประเทศ
ก่อนจะไปดูข่าวชิ้นต่อไปนะครับก็มาพูดถึงทางเชฟโรเลตนะครับเขามีงานแถลงข่าวนะครับเปิดตัวโครงการ
ครับ
One World Football เพื่อมอบพลังแห่งการเล่นให้แก่เด็กและเยาวชนในประเทศไทยนะฮะ
ครับ
One World Football ซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือสามปีนะครับ ซึ่งทาง One World Football เป็นเจ้าของนวัตกรรมลูกฟุตบอลที่มีความทนทานสูงไม่มีวันแตกนะฮะ นี่ฮะให้กับเด็กๆเยาวชนนะครับในทั่วโลกเลยเลือกเฉพาะเยาวชนในเขตอย่างเช่นสงครามค่ายผู้ลี้ภัยเขตพื้นที่ภัยพิบัตินะฮะแล้วก็ชุมชนที่ด้อยโอกาสทั่วโลกผ่านทางองค์กรระดับโลกมาแล้วหลายแห่งเมืองไทยนั้นเชฟโรเลตก็มอบลูกฟุตบอลนี้ให้แก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่ห่างไกลทั่วทั้งประเทศนะครับ
ครับ
โดยภายในงานนั้นทางเชฟโรเลตก็จัดให้มีกิจกรรมพิเศษมากมายฮะเพื่อให้แขกผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนได้มีส่วนร่วมในการส่งความสุขให้แก่เด็กๆนะครับปิดท้ายกิจกรรมด้วยการปล่อยขบวนคาราวานเชฟโรเลตนะครับ One World Football เพื่อส่งมอบลูกฟุตบอล ห้าพัน ลูกให้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศนะครับนี่ฮะก็ไปที่ภาคใต้ก็มีด้วยนะฮะระนองภูเก็ตสงขลาที่หาดใหญ่นะครับแล้วก็จะขยายไปสู่จังหวัดและก็ภาคอื่นๆทั่วทั้งประเทศนะครับภารกิจการส่งมอบความสุขนะครับผ่านทาง One World Football โดยทางเชฟโรเลตนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากสามองค์กรหลักเพื่อเยาวชนด้วยนะครับได้แก่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม
นี่นะฮะ
มีความคืบหน้านะครับเหตุไฟไหม้ภายในซอยสี่ชุมชนโชคสมานอยู่ที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลานะครับ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้หลังจากที่ไฟดับลงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสำรวจความเสียหายนะฮะ ก็มีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดแปดหลังเป็นบ้านเช่าทั้งหมดนะฮะก็เลยทำให้ชาวบ้านสี่สิบกว่าคนนี้ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับทางคณะกรรมการของชุมชนโชคสมานเข้ามาตั้งเต็นท์เพื่อประสานให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าที่น่าสลดใจนี่นะฮะ ปรากฏว่า เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงแค่หนึ่งคน แต่มีสุนัข ตายในกองเพลิงเนี่ยนะฮะแปดตัว
อืม
ติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้แล้วบางตัวไปดูสภาพเนี่ยยังถูกล่ามโซ่เอาไว้เลย ก็เข้าใจว่าเจ้าของบ้านเนี่ยพอเหตุเพลิงไหม้ก็รีบหนีอ่ะนะฮะต่างคนต่างก็หนีเอาตัวรอดขนข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยออกมาก่อน
อืม
จนกระทั่งสุนัขเนี่ยไม่ได้รับการปล่อยออกมาด้วย
ครับ
ก็ติดอยู่ข้างในเนี่ยก็ไปเห็นซากแปดตัว
อืม
ตายอยู่ในกองเพลิงนะฮะ นี่นะครับที่ชุมชนโชคสมานอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
ครับ เอาผมมี เหตุการณ์เกี่ยวกับพระทำร้ายฆราวาสแล้วก็เหตุการณ์ฆราวาสทำร้ายพระ
ครับ
นะฮะสองที่นะฮะที่แรกที่ชลบุรีก่อนนะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์พระที่ทำร้ายฆราวาสนะครับ
อืมอืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในวัดเขาทุ่งวัวนะครับในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีพระ ลูกวัดชื่อพระชินกรการเกิดอายุ ยี่สิบเก้า ปี รูปนี้นะฮะเพิ่งจะบวชได้ประมาณเดือนเศษเท่านั้นเองนะครับมีอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ใช้มีดทำครัว ไล่ฟัน ลูกศิษย์วัดชื่อนายเพชรอายุ เจ็ดสิบห้า ปีฮะ นายเพชรนี่อยู่ที่วัดแห่งนี้มานานกว่า สิบห้า ปีแล้วนะครับ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า พระชินกรเนี่ยมีอาการคล้ายๆกับ ของขึ้น ประสาทหลอนแล้วกล่าวหาว่านายเพชร ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยนะขโมยเสื้อผ้ามาใส่แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงเสร็จแล้วเนี่ยพระชินกรก็เลยไปคว้ามีดทำครัวเนี่ย มาปาดคอนายเพชรจนล้มลง
โอ้โห
จน จนกระทั่ง หลอดลมเนี่ยเกือบขาดนะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ ส่วนพระชินกรก็ถูกจับสึกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยจริงๆก็เกิดจากอะไรกันแน่อยู่ดีอยู่ดีๆก็คลุ้มคลั่งแล้วก็อาละวาดทำร้ายนะฮะ
อืม อืม
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่ปทุมธานีนะครับอันนี้เป็น เป็นชาวบ้านที่ไล่ทำร้ายพระนะฮะ อยู่ที่วัดบัวแก้วเกษรอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะครับตำรวจบอกว่า มีคนแจ้งว่ามีมีพระเนี่ยถูกไล่ทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะฮะไปที่เกิดเหตุพบพระเคลื่อนเผือกเพี้ยนอายุห้าสิบปีเป็นพระลูกวัดนะครับถูกตีเข้าที่หน้าผากเย็บสิบห้าเข็ม แล้วก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะผู้ก่อเหตุชื่อนายสุบินเรืองเดชธนกิจอายุยี่สิบหกปี โดยมีนายสมพรซึ่งเป็นพ่อเนี่ยออกมาตามหาลูกชายพอมาที่วัดนี้ปุ๊บเจอลูกชายกำลังไล่ตีพระแล้วก็ชาวบ้านอยู่ส่วนสาเหตุเนี่ย ทางผู้เป็นพ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยเป็นโรคประสาท และติดยาเมื่อไม่ได้ทานยาก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วหายไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้วก็ออกตามหาอยู่จนกระทั่งวันนี้เนี่ยมาพบว่ากำลังเอาเหล็กนะฮะเอาเหล็กลับมีดเนี่ยไปไล่ตีคนแล้วก็ตีพระด้วย โอ้พระนี่เลือดอาบเลย
โอ้โห ท่านผู้ชมครับท่านคงจำคลิปใน YouTube ของน้องดีแลนนะฮะ
ครับ
อ๋อ
ที่ชื่อ YouTube ว่า Hardcore กอไก่
ครับ
ที่เด็กตัวน้อยๆนะครับสามขวบสิบเดือนได้ท่องกอไก่ขอไข่นะฮะตามที่คุณแม่สอนน่ารักมากนะครับซึ่งบัดนี้นะฮะคลิปนั้นเนี่ยนะครับโด่งดังมากแล้วก็มีคนคลิกคลิกดูไปถึง
ครับ
สองล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ วิวแล้วนะฮะ
โอ้โห
นี่ดูเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะตอนนี้ก็คงจะมากกว่านี้แล้ว
อืม
นี่ฮะ และปรากฏว่าเด็กคนนี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะฮะเด็กคนนี้อยู่ที่อังกฤษ
ครับ
ครับ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่จากคลิปนี้ที่โด่งดังมากเนี่ยนะฮะทาง บี บี ซี ก็เชิญคุณพ่อคุณแม่ไปสัมภาษณ์
อืม
นะดังมากเลยนะฮะซึ่งคุณแม่ชื่อคุณพัสมนเป็นคนไทยนะฮะคุณพ่อชื่อปีเตอร์ฮอลเด็กคนนี้ชื่อเด็กชายแซมมูเอลดีแลนฮอลนะฮะเป็นลูกครึ่งไทยเวลส์นะฮะ สิบขวบเอ้ยสามขวบสิบเดือน
อืม
นะครับคุณพ่อบอกว่าเคยทำงานที่เมืองไทยแปดปีพบรักกับคุณแม่แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อังกฤษนะฮะคุณแม่อายุสามสิบห้าก็สอนลูกให้พูดภาษาไทยเพื่อสื่อสารกับคุณตาคุณยายเวลากลับมาเมืองไทยนะครับครอบครัวก็โพสต์คลิป
ครับ
YouTube เพื่อให้คุณตาคุณยายและเพื่อนๆในเมืองไทยได้ชมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็กะให้ชมกัน
ครับ
เออ
ปรากฏว่าโอ้โหรู้สึกประหลาดใจมากที่มันมันล้นหลามเลยนะครับคุณพ่อเนี่ยบอกว่าคุณพ่อเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยแกวนนะฮะในเมืองนิวพอร์ตบอกว่าเพื่อนเล่าให้ฟังครั้งแรกคลิปเริ่มมีประมาณ
ครับ
สองร้อย สามร้อย วิวพอเข้าไปดูเองเอ๊ะมันเป็นพันไปนอนตื่นขึ้นมา เป็นแสน
โอ้โห
นะฮะ แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่ามีหลายคนเล่าให้เธอฟังเพราะกลับถึงบ้านก็จะเปิดดูคลิปวิดีโอนี้นะฮะหลายคนบอกนะฮะว่ากลับบ้านแล้วจะต้องดูคลิปนี้หรือไม่งั้นดูก่อนนอนเพื่อผ่อนคลาย
อืม
นะฮะดูแล้วรู้สึกมีความสุขนะครับนี่ฮะ คนไทยมักพูดกันว่าคุณแม่พัสมนบอกนะฮะคนไทยมักพูดกันว่าเราไม่ลืมว่ามาจากไหนการสอนลูกชายให้พูดภาษาไทยแม้ไม่ได้อาศัยในประเทศไทยเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะแล้วก็เขาก็ภูมิใจ
ครับ
คุณแม่ก็ บอกนะฮะว่าการเรียนภาษาไทยเนี่ยยากแต่ง่ายกว่าการเรียนภาษาของชาวเวลส์ แล้วก็บอกว่ามีรายการโทรทัศน์แล้วก็โมเดลลิ่งที่ประเทศไทยติดต่อมาที่ที่เธอเยอะเลยนะครับแต่เธอปฏิเสธเพราะว่าลูกเล็กเกินไปนะฮะ
อืม
แล้วก็คุณพ่อบอกนะฮะว่าตอนอยู่เมืองไทยโพสต์คลิปให้พ่อกับแม่ของเขาในเวลได้ชมพอกลับไปอยู่ที่เวลก็โพสต์คลิปให้ฝ่ายไทยได้ชมแล้วก็อธิบายว่าดีแลนเนี่ยท่องตัวหนังสือไทยตามด้วยคำกลอนสั้นๆตามวิธีการเรียนที่ใช้มานานแต่ไม่แน่ใจปัจจุบันนี้เนี่ยที่โรงเรียนในไทยเนี่ยยังยังเรียนแบบนี้หรือเปล่า
อืม
กอไก่ตัวใหญ่ขอไข่อะไรเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ นักข่าวถามว่ารู้สึกกังวลไหมที่ลูกเนี่ยกลายเป็นคนดังไปแล้วนะครับ คุณพ่อบอกว่าก็มีบ้าง นะแต่คิดว่าอีกไม่นานก็คงจะลืมๆกันไปอาจจะไม่ดังวันพรุ่งนี้หรืออาจจะไม่ดังอีกสิบปีนะฮะแค่รอว่ามันจะมาถึงเมื่อไหร่แต่ก็ต้องมีวันไม่ดังแน่เพราะคนก็จะลืมกันนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พิธีกรถามว่าคิดว่ากระแสจะซาไปเร็ววันได้หรือไม่เมื่อดูจากยอดวิวแล้วมันเยอะมากสองล้านกว่า
อืม
คุณพ่อบอกว่าข้อดีคือ เราอยู่ไกลในอีกซีกโลกหนึ่ง
ครับ
คุณพ่อก็ประมาณนี้แบบ ไม่ค่อยอยากดัง
อ
เออื
มอืม
เออ ก็พูดเหมือนกับว่านี่ถ้าเกิดอยู่เมืองไทยเนี่ย
คงจะวุ่นวายมาก
สงสัย สงสัยติดต่อกันแบบ
เออ
รายการทีวีต่างๆใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าจะมีแบบคนที่แจ้งเกิดจาก YouTube เนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้
ใช่
ใช่ใช่
เออ
สองล้านสองแสนแปดหมื่นสองพันนะฮะ
ครับ
<laughs>
ปิดท้าย
มีคลิปอะไรฮะวันนี้
ปิดท้ายเนี่ยไปดูไปดูที่รัสเซียนะครับจะมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาแบบ เบื่อหน่ายกับพวกนักค้ายาเสพติดแล้วก็ทางรัฐบาลหรือว่าตำรวจเนี่ยจัดการเอากฎหมายมาจัดการกับพวกนี้ไม่ได้
อืม
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาเลยตั้งกลุ่มขึ้นมา ใช้วิธีการจัดการด้วยตัวเองนอกกฎหมายเลยฮะ
เหรอ
ศาล
รุนแรงไหม
ศาลเตี้ยเลย
รุนแรงไหม
ก็เจอปุ๊บกระทืบเลยฮะ
อุ้ย
อืม
เนี่ยฮะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ
เออ
โอ้ย รถคันนี้คือ
รถคันนี้คือรถของนักค้ายา
อ๋อเหรอโอ้โห
คือเขาใช้วิธีการก็คือว่า ทำทีติดต่อขอซื้อยาจากพวกพ่อค้ายา
อ๋อล่อล่อ
ล่อซื้อ พอพอไอ้นี่มาส่งยาปุ๊บ พวกที่ดักรออยู่ก็ออกมาลุมกระทืบเลยฮะแล้วก็ทุบรถด้วย
อือ
เสร็จแล้วก็นำตัวส่งตำรวจให้ด้วยนะ
โอ้โห
อืม
เออ เนี่ย ถือว่าเป็นพลเมืองดีว่าอย่างเงี้ย <laughs> แต่รุนแรงเกิน
ล่อซื้อเองเลย
รุนแรงไปหน่อย ใช่
ตำรวจห้ามไม่ทันเพราะ ตำรวจไม่รู้
ตำรวจไม่รู้
ตำรวจไม่รู้การล่อซื้อครั้งนี้
ของเรา ของเราใช้วิธีบอกตำรวจดีกว่า
ครับ
อืมใช่ฮะอย่างนี้ไม่ไม่ไหวนะฮะ
อย่าใช้แบบนี้นะ เพราะเกิดสมมุติพวกค้ายามันมีปืนอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ อืม นี่ให้ดูว่าบ้านเมืองเขามันมีปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ
ครับ
ครับ
เอาละฮะเอาละลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกันพรุ่งนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ